ครับ ครับพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับ โลกต่างๆก็จะต้องตะลึงในมหาลัยกรุงเทพธนบุรีของเราที่ไหนทำไม่ได้แต่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ทำแต่แล้วนะครับออกพระเจ้าตากสินทรงม้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ครับเชิญด้านในครับเชิญด้านในนะครับท่านมามามา เจริญสังวรคาถา
อายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงลักขณทายะติสรเนสห จะ อานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี